ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครู dani จะมาสอนวิธีการละลาย TD นะคะ TD ก็คือไททาเนียมไดออกไซด์นะคะ ก็จะเป็นผงประมาณแบบนี้นะคะ เป็นผงแบบนี้ แต่ก่อนที่เราจะเอาไปใส่สบู่ เราจะต้องทำการละลายก่อนนะคะ วันนี้ครู dani จะมาสอนวิธีการละลายให้นะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องไปต้มน้ำให้อุ่นก่อนนะคะ เอาน้ำอุ่นๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครู dani จะละลายให้ดูนะคะ เราก็ชั่งนะคะ เราใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เราชั่งน้ำลงไป วันนี้ครูทำให้ดูเฉยๆนะคะ อืม เสร็จแล้วครูก็ใส่ไททาเนียมลงไปค่ะ ไททาเนียมลงไปค่ะ คนให้เขาละลายค่ะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งจะเป็นอัตราส่วนที่เข้มข้นมากนะคะ ฉะนั้นเวลาเราไปใช้อะค่ะ เราจะไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใส่น้อยเขาก็ขาวแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยพอน้ำอุ่นเขาก็จะค่อยๆละลายแบบนี้ บางคนอาจจะละลายในหม้อแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ครูต้องการให้เห็นนะคะว่ามันละลายยังไง ก็เลยละลายในถ้วยให้ดูนะคะก็คนจนฝาเขาจะละลายแบบเข้ากับน้ำได้ดีนะคะ ครูก็ใส่ลงไปอีก คือถ้าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยคือเขาเข้มข้นมากเกินไปแล้วมันละลายยากก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ เติมลงไปจนฝาเขาจะละลายหมดอะค่ะ สามารถทำได้ทุกอย่างยังไงก็ได้ให้เขาละลาย ถ้าเราต้องการที่จะใส่น้ำในสบู่ให้น้อยที่สุดเราก็เอาแบบเข้มข้นเลยค่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้คืออันนี้เข้มข้นมากเลยนะเห็นไหมมันจะเข้มข้นมาก แต่ถ้าเผื่อเรายังละลายคนอย่างเงี้ยมันยังคนได้อยู่ก็โอเคเราไม่ต้องเติมน้ำแต่ถ้ามันยังเรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยละลายเนี่ยก็เติมน้ำแต่เดี๋ยวเขาก็ละลายหมดนะคะเนี่ย เข้มข้นมาก เดี๋ยวเวลาเราใช้อะค่ะ เราก็ใส่ขวดเอาไว้ค่ะเวลาเราใช้อย่างครู dani นะคะทำเสร็จแล้วครู dani ก็ใส่ขวดแบบนี้ไว้ เวลาใช้เราก็เขย่าเขย่าก่อน แล้วค่อยใช้เพื่อให้ TD อะค่ะเขาละลายเข้ากับน้ำให้ให้เป็นเนื้อเดียวกันให้มากที่สุดนะเนี่ยแล้วเราค่อยใช้นะคะ ก็ ก็เวลาเขาคนละลายเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราก็ ให้เขาเย็นนิดนึงแล้วเราค่อยไปเทเก็บลงในขวดนี้นะคะ นะคะเขาก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราไม่ต้องซีเรียสเอาแบบนี้เลยเนี่ยเขายังมีแบบเนื้อเนื้อผงๆอยู่เพราะอะไรเพราะเข้มข้นมากเกินมากเลยนะคะ เราก็สามารถใส่น้ำไปได้อีก นะใส่น้ำเพิ่มไปได้อีก คือที่ครูบอกอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะครูต้องการที่จะให้ ให้ทุกคนมีอัตราส่วนที่เออไปทำได้ไม่มาตรฐานอะไรเงี้ยแต่พอเราลงมือทำจริงๆปฏิบัติจริงๆอะค่ะ มันอาจจะเข้มข้นเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลำบากมากเกินไปแค่นั้นเองนะคะเนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะที่เห็นข้างหน้านี่คือฟองนะคะ <laughs> ก็ยังละลายไม่หมดแค่นี้เองค่ะในการทำแต่แล้วเราก็เทลงขวดจบนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ